ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในหมู่บ้านมณฑลเขาเรียกว่ามูกระจางนะฮะมูกระจาย ตอนนี้เรามาพักที่โฮมสเตย์ Pu Nhu Homestay นะครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นั่นนะครับโฮมสเตย์ ที่นี่อยู่กลางธรรมชาติจริงๆฮะอยู่ใกล้กับแปลงนาข้ามบันไดนะมองออกมาก็เจอบางครั้งก็เจอทะเลหมอกมาตรงนี้ทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกตรงนี้มา เรื่อยอันนี้เป็นโฮมสเตย์เป็นโรงแรมใหญ่ ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ เห็นบอกเร็วๆนี้คงจะเปิดแล้วนะครับ ก็จะสวยงามมาก ตรงนี้เป็น ธารน้ำรูป วงกลมเลย วงกลมสวยงามมากนะ ขึ้นโดดแล้วสวยงามมาก ข้ามบันไดสวยงามมาก ช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยงามมากจริงๆนะครับ ก็ สวยงามครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูตรงนู้นกันนะครับ ที่เรามารถนี่ฮะรถของที่นี่รถ VIP รถตู้นะฮะขนาด 20 ที่นั่งแต่เรามาแค่ 15-16 คนเองนะครับ อันนี้คือรีสอร์ทของเขานะครับ ก็รีสอร์ทที่ดีมากนะครับผมว่าย่านนี้ ก็แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็เตรียมตัวทหารเช้าครับเดินทางกันนะครับ อันนี้มองรอบๆกันเนี่ย ก็จะเป็น นี่นะข้ามบันไดนะฮะ จุดชมวิวเขา สวยงามมากนี่ฮะมีธารน้ำ นี่ฮะแล้วก็มีที่เที่ยวขับรถไปที่เที่ยวไปแป๊บนึงนะฮะไม่เกิน700 เอ้ย7 กิโล7 กิโลก็จะมีที่เที่ยวมีอาหารเยอะแยะอาหารอร่อยมีคนทำมาทานกันเยอะมากนะครับ นี่ฮะ สวย
ไม่ที่นอนข้างล่างถ้าเราคนเดียวเตรียมตัวจะอาบน้ำ
อันนี้ก็พวกเราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อละ ซาปาไม่ใช่ซาปากันต่อ ที่งวดนี้มา7 วันอันนี้คือนอนคืนแรกกันนะครับ อันนี้ เราไปดูรอบๆตรงนู้นดีกว่านะที่นี่ก็จะมีห้องน้ำ ข้างบน อันนี้ห้องน้ำข้างบนของห้องสะอาด สะอาดนะครับแล้วที่นั่งเล่นของเขาก็มีอย่างนี้ด้วย นะฮะ นั่งเล่นตอนเช้า เดี๋ยวข้างในดูว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวขึ้นข้างในดีกว่า ที่ชมวิวไปรอบๆนะ เห็นไหมฮะ วินนาข้ามบันไดอ่ะ ที่พักโฮมสเตย์นี้จะอยู่ติดกับ แปลงนาข้ามบันไดเลยนะครับ ที่ว่าที่ไหนก็มีแปลงข้ามบันไดหมดช่วงนี้นะครับ นอกนาเขาก็ทำปลูกข้าวโพดกันเขาคุยกับเขานะครับ อันนี้สวยงามมาก นี่เป็นโรงแรมสร้างใหม่แต่ยังไม่เสร็จ ก็ขับรถผ่านดูสวยนะฮะผมว่าน่าเป็นโรงแรมใหญ่ของที่นี่ละ แต่ผมว่ามันยังไม่ใครมาพักอะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ น่าผมว่าน่าจะสร้างเสร็จแล้วล่ะแต่ว่ามันเขาไม่เปิดจองถ้าเปิดจองเราคงไปแล้วล่ะนะครับ อันนี้ ที่นี่คือโรงแรมที่ดีที่สุดแล้วล่ะในบริเวณนี้ก็คือ Pu Nhu Homestay ครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันนะ เดี๋ยวตามไปต่อไปนะครับอันนี้ก็เรามาคานเขานะครับ อันนี้เราไปคานเขา นี่ครับ อันนี้รถที่เรามา จอดทั้งทริปนะฮะ อยู่กับเรา7-8 วัน7 วันอยู่กับเราที่นี่ ครับ คนขับรถก็บริการดีนะฮะ นี่ครับ ที่นี้มอเตอร์ไซค์ เยอะมากยอมรับนะครับ เยอะมากเลย ผม บอกว่าที่นี่บริการดีนะ เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางเข้าตัวเมืองนะครับก็ผมขอ สรุปความคิดส่วนตัวนะครับ ชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยจะ ค่อนข้างความซื่อสัตย์มากนะครับเรื่องของการเอาเปรียบนี่ผมว่าแทบไม่มีเลยเขาก็อยากได้การบริการที่ให้เราคือค่าคือเงินนะฮะส่วนเราก็อยากได้บริการดีเขาก็บริการดีๆนะฮะ การขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าปลอดภัยขึ้นข้างบนนะขึ้นบนเขาคือมืออาชีพอย่าไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมแนะนำเพราะทางขึ้นไปลำบากมากบนเขานู่นนะฮะจะมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้นะฮะก็แนะนำว่าให้เช่าราคาไม่แพงนะครับ140 บาท100ที่สบายๆนะฮะ กับการนั่งเฝ้าของเขาที่เราต้องถ่ายรูปถ่ายเดินเนี้ยเกือบครึ่งวันเนี่ยเขาบริการเรานะครับนี่คือความซื่อสัตย์เรื่องของ ค่าแรงค่าจ้างนะครับอันนี้ก็ ตอนนี้ต่างจังหวัดผมคิดอย่างนี้ก่อนนะครับในเมืองผมไม่รู้แต่เรื่องความสะอาดเนี่ยผมก็ยังเห็นอยู่นะฮะ คือข้างทางก็จะมีขยะนี้นะครับต่อเส้นทางนะครับ นี่เต็มหมดนะขยะนี้ ข้างทางมีเยอะแต่พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยก็จะมีคนมาตัดนะครับผมเห็นแล้วมีคนมาตัดอยู่ อาจเป็นเรื่องของเจ้าของรีสอร์ทโรงแรมเขาเอาออกมาตัดเองนะครับ นี่ครับแต่ขยะที่กินที่การสูบบุหรี่ไปนี้ยังมีเยอะนะครับ นะอันนี้ก็ เชิญชวนมาพักที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปทิ้งเบอร์ไว้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมถ้าเกิดมีรายการถ่ายเพิ่มคือผมถ่ายเพิ่มอีกนะ โอเคครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ ถึง มื้อก่อนเดินทางต่อนะครับ มื้อเช้าช่วง7 โมงเช้า ก็มีไส้กรอกและข้าวผัดธรรมดาไข่นะครับ อันนี้เราบอกเขาอย่างนี้อาหารเช้า ที่อาหารเช้ามีอย่างนี้นะครับ น่าทานนะฮะ อันนี้ นี่เราก็มีแม่บ้านเราก็เตรียมอาหารมาด้วยนะครับ อันนี้ โอ้โห
เวียดนามข้าวผัดเวียดนาม
นี่ไข่อร่อย อร่อย ที่นี่ไม่ได้ ธรรมดานะครับ อันนี้สมาชิกการรับประทานอาหาร นี่
ระวังน้ำซุป